ในโลกที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และการช่วงชิงพื้นที่แห่งความสำเร็จนั้น มีความจริงที่มืดมิดชุดหนึ่ง ที่คนกลุ่ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มักจะมองข้ามไป ความจริงที่ว่า ยิ่งคุณขยับเข้าใกล้จุดสูงสุดของยอดเขามากเท่าไหร่ ลมพายุที่พัดเข้าหาตัวคุณ กลับไม่ได้มาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนเสมอไปครับ แต่มันมักจะเป็นแรงลมที่มาจากกลุ่มคนที่ยืนอยู่ข้างล่าง และพยายามดึงรั้งคุณลงมา ลองนึกภาพคืนที่มืดสนิทที่สุดที่คุณเคยมองเห็นบนท้องฟ้าดูนะครับ หากมีใครสักคนจุดตะเกียงที่สว่างจ้าขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิดนั้น แสงสว่างนั้นไม่ได้เพียงแค่ทำหน้าที่ส่องทางให้เจ้าของตะเกียงเท่านั้นครับ แต่มันกลับทำหน้าที่เป็นกระจกสะท้อนความมืดมิดที่อยู่รอบตัว ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนบางคนรอบตัวคุณ เริ่มแสดงท่าทีที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจิกกัดเล็กๆ น้อยๆ หรือการพยายามทำลายความมั่นใจของคุณในที่สาธารณะ สิ่งที่ผมอยากบอกกับคุณตรงๆ ในวันนี้แบบที่ไม่มีใครกล้าบอกคือ การที่เขาพยายามฉุดรั้งคุณไว้นั้น ไม่ใช่เพราะคุณทำอะไรผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย และไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนไม่ดี หรือบกพร่องในหน้าที่การงานแต่อย่างใดครับ แต่มันเป็นเพราะแสงสว่างในตัวคุณ หรือความสำเร็จที่คุณกำลังสร้างขึ้นมา มันกำลังเข้าไปแยงตา และสะท้อนภาพความล้มเหลวที่พวกเขาซ่อนไว้ในใจ มันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังหยุดนิ่ง อยู่ในขณะที่คุณกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดด ความอิจฉาในระดับจิตวิทยาชั้นลึกนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาอยากมีเหมือนคุณเท่านั้น แต่เขารู้สึกทนไม่ได้ที่ต้องเห็นคุณข้ามพ้นขีดจำกัดที่เขาเองยังทำไม่ได้ ความจริงที่เจ็บปวดและน่าเศร้าที่สุดสำหรับคนที่มี mindset ของผู้ชนะคือ ยิ่งคุณเป็นคนใจดี และพยายามทำดีเพื่อลบภาพความอิจฉาในใจพวกเขามากเท่าไหร่ คุณกลับยิ่งตกเป็นเหยื่อของการถูกเอาเปรียบ และถูกลดทอนคุณค่ามากขึ้นไปอีก เพราะในโลกของอำนาจและการควบคุมนั้น ความใจดีที่ปราศจากขอบเขต มักจะถูกตีความเป็นความอ่อนแอ ที่เปิดโอกาสให้ใครก็ได้เข้ามาโจมตี คุณอาจจะเคยตั้งคำถามกับตัวเองในวันที่เหนื่อยล้าจากการถูกกดดันว่าทำไมเราถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ทั้งที่เราก็ตั้งใจทำงานและหวังดีกับทุกคน คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังครับ นั่นคือคุณกำลังเล่นเกมคนละระดับกับพวกเขา ในขณะที่คุณกำลังใช้พลังงานเพื่อสร้างสรรค์อาณาจักรและความมั่งคั่งของตัวเอง
พวกเขากลับใช้พลังงานทั้งหมดที่มี เพียงเพื่อหาทางทำลายฐานรากที่คุณกำลังสร้าง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การที่พวกเขารู้จักวิธีใช้ความเป็นคนดีของคุณมาเป็นอาวุธ เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดที่ก้าวหน้าไปไกลกว่าเพื่อนร่วมรุ่น เขาจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ที่คุณไม่สามารถแบ่งปันทุกอย่างให้เขาได้เท่าเทียมกัน แต่ผมอยากให้คุณหยุดคิดและตั้งคำถามกับตัวเองให้ลึกซึ้งกว่าเดิมสักนิดครับว่า คุณขยันทำงานหนัก และพัฒนาตัวเองทุกวันเพื่อสร้างชีวิตที่คุณต้องการ หรือคุณกำลังขยันเพียงเพื่อให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ ที่เห็นคุณยังลำบากเท่าพวกเขา
หากคุณยังเลือกที่จะใช้ความใจดีสยบความเกลียดชังโดยปราศจากกลยุทธ์ คุณกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่คนล้มเหลววางไว้ เพื่อขังคุณไว้ในกรงเดียวกับพวกเขาครับ ในบทเรียนครั้งสำคัญนี้ ผมจะไม่ได้แค่บอกให้คุณอดทนหรือให้อภัย เพราะการอดทนที่ไร้ทิศทาง คือการอนุญาตให้คนอื่นเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของคุณ แต่ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปทำความเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนที่สุด ว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงมีพฤติกรรมที่บิดเบี้ยว และพยายามบ่อนทำลายคุณ และทำไมการเลือกใช้ความเงียบที่ทรงอำนาจ หรือ Silent Power ถึงกลายเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดในคลังแสงของผู้นำระดับสูง อาวุธชิ้นนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำลายล้างแบบซึ่งหน้าจนเกิดการปะทะ แต่มันคือการสร้างกำแพงล่องหนที่ทำให้ศัตรูของคุณรู้สึกหายใจไม่ออก ความเงียบที่ถูกใช้ด้วยความเข้าใจใน Dark Psychology นั้น จะสามารถสยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคำโกหกทั้งปวงได้ โดยที่คุณไม่ต้องเอ่ยปาก คุณไม่จำเป็นต้องเสียเหงื่อแม้แต่หยดเดียว เพื่อไปโต้เถียงกับคนที่ไม่อยู่ในระดับเดียวกับคุณ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยเสียงโวยวายและการกล่าวโทษ คนที่ดูสงบนิ่ง และใช้สายตาจ้องมองด้วยความเงียบ โดยที่ไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ คือคนที่คุมเกม และมีอำนาจต่อรองสูงที่สุดในพื้นที่นั้นเสมอ ความนิ่งของคุณจะกลายเป็นปริศนาที่ทำให้คนคิดลบเริ่มหวาดระแวงในตัวเอง พวกเขาจะเริ่มตั้งคำถามว่า คุณกำลังคิดอะไรอยู่ หรือคุณมีไพ่ตายอะไรซ่อนไว้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่อำนาจในมือของพวกเขาจะเริ่มหลุดลอยมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เหนือสิ่งอื่นใดประการสำคัญที่คุณต้องจดจำไว้ให้ขึ้นใจนับจากวินาทีนี้คือ การที่คุณถูกอิจฉาหรือถูกเพ่งเล็งนั้น คือเครื่องหมายยืนยันว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีใครขว้างก้อนหินใส่ต้นไม้ที่ไม่มีผลไม้ที่หอมหวานหรอกครับ ความพยายามในการฉุดรั้งคุณ คือคำชื่นชมในรูปแบบที่บิดเบี้ยวที่สุดที่พวกเขาจะให้คุณได้ และหน้าที่ของคุณไม่ใช่การหยุดเดินเพื่อหันไปขว้างก้อนหินกลับไป แต่คือการเร่งความเร็ว และทิ้งระยะห่างให้ไกลจนเสียงตะโกนของพวกเขาเบาลงจนหายไป วันนี้ผมจะสอนให้คุณรู้จักการใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว สอนให้คุณเข้าใจว่าการเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนั้น ไม่ต้องตะโกนบอกใคร แต่ต้องปล่อยให้ผลลัพธ์และความมั่งคั่งของคุณทำหน้าที่ส่งเสียงแทน เมื่อคุณเข้าใจกฎลับของพลังแห่งความเงียบ และการวางตัวในระดับสูง
คุณจะพบว่าคนเหล่านั้นที่เคยพยายามฉุดรั้งคุณไว้ในอดีต จะกลายเป็นเพียงมดปลวกที่ไม่อาจสั่นคลอนรากฐานอันมั่นคงของคุณได้เลย โลกนี้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความยุติธรรมที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่โลกขับเคลื่อนด้วยคนที่รู้จักกฎลึกของเกม และกล้าที่จะควบคุมมัน
ถ้าคุณพร้อมที่จะสลัดคราบเหยื่อที่แสนดี และก้าวขึ้นเป็นผู้คุมเกมที่เหนือชั้น จงเตรียมใจรับฟังความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกในลำดับถัดไป เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เรียนรู้นั้น อาจจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างไปตลอดกาล และมันจะเปลี่ยนคุณจากคนสู้ชีวิตที่เหนื่อยล้า ให้กลายเป็นสถาปนิกแห่งความสำเร็จที่มีอำนาจควบคุมทุกสถานการณ์ไว้อย่างเบ็ดเสร็จ ประการลึกซึ้งที่ผมอยากให้คุณเริ่มพิจารณาเป็นอันดับแรกนั้น คือการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างความใจดีกับความอ่อนแอ หลายคนสับสนว่าการยอมคนอื่นคือการรักษาความสัมพันธ์ที่มั่นคง แต่ความจริงคือ ความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากการที่คุณต้องยอมลดระดับตัวเองลง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แท้จริง แต่มันคือการยอมจำนนต่อสถานะที่ด้อยกว่า ในระดับที่ลึกกว่านั้น ความริษยาไม่ใช่เรื่องของความเกลียดชังเสมอไป แต่มันคือความชื่นชมที่ปนเปไปด้วยความเจ็บปวดในใจของผู้ที่ด้อยกว่า เมื่อเขาเห็นคุณมีวินัยในการตื่นเช้าเพื่อไปทำงานที่ยากลำบาก เมื่อเขาเห็นคุณกล้าลงทุนในความเสี่ยงที่เขาเองไม่เคยกล้าแม้แต่จะคิด จิตใต้สำนึกของเขาจะบอกเขาว่า เขากำลังพ่ายแพ้ต่อคุณในเกมของชีวิต และเพื่อที่จะปกป้องอีโก้ที่เปราะบางของตัวเองจากการยอมรับความล้มเหลว เขาจึงต้องหาเหตุผลมาทำลายภาพลักษณ์ของคุณให้ดูแย่ลงในสายตาคนอื่น เช่น การบอกว่าคุณประสบความสำเร็จได้เพราะโชคช่วย หรือทางลัดที่ไม่เป็นธรรม นี่คือกลไกการป้องกันตัวเองที่ล้าหลังและน่าเวทนาที่สุดของมนุษย์ แต่หากคุณรีบกระโดดลงไปในสนามอารมณ์เพื่อแก้ตัวหรือโต้เถียง นั่นหมายความว่าคุณได้ยอมลดตัวลงไปอยู่ในกรงเดียวกับพวกเขาเรียบร้อยแล้ว ความลับของผู้นำระดับโลกคือการไม่ยอมให้ใครมากำหนดอารมณ์ของตนเองได้ การตอบโต้ด้วยอารมณ์ คือการส่งพลังงานของคุณให้กับคนที่คุณเกลียด แต่การเลือกที่จะเงียบและโฟกัสที่เป้าหมายหลักของชีวิตต่อไป คือการตบหน้าที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเป็นการประกาศโดยนัยว่า ตัวตนของพวกเขาและคำพูดเหล่านั้นไม่มีค่าพอที่จะรบกวนความสงบในใจคุณได้เลย
นอกจากนี้การใช้ความเงียบยังช่วยสร้างออร่าแห่งความลึกลับและน่าเกรงขาม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในเรื่องของ power dynamic หรือพลวัตแห่งอำนาจ ยิ่งคนอื่นรู้เกี่ยวกับความรู้สึกและความคิดของคุณน้อยลงเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งสูญเสียความสามารถในการควบคุมคุณได้มากเท่านั้น และเมื่อคุณทำความเข้าใจพื้นฐานเหล่านี้อย่างถ่องแท้แล้ว เราจะเริ่มก้าวเข้าสู่กระบวนการที่ละเอียดอ่อนกว่าเดิม ในการเปลี่ยนความกดดัน ให้กลายเป็นแรงส่งมหาศาล ที่จะถีบตัวคุณให้สูงขึ้นไปในจุดที่ไม่มีใครตามทันครับ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจต่อไปคือ กลไกที่ว่าทำไมความสำเร็จของคุณถึงกลายเป็นภัยคุกคามในสายตาของผู้ที่หยุดพัฒนาตัวเอง และเราจะจัดการกับคลื่นความถี่ด้านลบเหล่านี้อย่างไร โดยที่จิตใจของเรายังคงนิ่งสงบ เหมือนผิวน้ำในบ่อลึกที่ลึกลับจนยากที่จะหยั่งถึง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับความลับในลำดับต่อไป ที่ผมกำลังจะเผยออกมาครับ
สิ่งที่ลึกซึ้งกว่าการปะทะ คือการใช้จิตวิทยาแบบย้อนศรเพื่อสร้างความสั่นสะเทือนในใจของผู้ที่คิดร้าย ประการสำคัญที่ต้องจดจำคือ คนขี้อิจฉาต้องการปฏิกิริยาจากคุณ เพื่อยืนยันว่าเขายังมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแสดงความโกรธหรือพยายามอธิบาย นั่นคือการมอบพลังให้พวกเขาอย่างเป็นทางการ กลยุทธ์ที่เหนือชั้นที่สุด คือการมอบความเมินเฉยในระดับพรีเมียม หรือที่ผมเรียกว่า ความว่างเปล่าที่เย็นเยียบ คุณต้องทำราวกับว่าคำพูดหรือการกระทำของเขาเป็นเพียงอากาศธาตุที่ไม่มีผลต่อการเต้นของหัวใจคุณแม้แต่นิดเดียว สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกไร้ตัวตน จนเริ่มสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง และสุดท้าย พิษร้ายเหล่านั้นจะย้อนกลับไปทำลายจิตใจของเขาเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณลองจินตนาการดูนะครับว่า ในโลกของ Power Dynamic ทุกการกระทำคือการส่งกระแสพลังงานออกไป เมื่อมีใครบางคนพยายามโจมตีคุณด้วยวาจา หรือพยายาม discredit คุณในที่สาธารณะ เป้าหมายลึกๆของเขาไม่ใช่แค่การทำลายชื่อเสียงของคุณเท่านั้นครับ แต่มันคือการพิสูจน์ว่าเขายังมีความสำคัญพอที่จะทำให้คุณรู้สึกบางอย่างได้ ไม่ว่าความรู้สึกนั้นจะเป็นความโกรธ ความเศร้า หรือความกังวลก็ตาม หากคุณตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเท่ากัน มันคือการยอมรับว่าเขามีอำนาจเหนือสภาวะจิตใจของคุณ ในสายตาของนักกลยุทธ์ผู้ยิ่งใหญ่ การลงไปตบตีในโคลนกับคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย คือความพ่ายแพ้ทางจิตวิญญาณที่คุณมอบให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับ ลองคิดดูสิครับว่า สิงโตไม่เคยหันกลับมามองสุนัขที่เห่าอยู่ข้างทาง ไม่ใช่เพราะมันไม่ได้ยินเสียงเห่านั้นนะครับ แต่มันรู้ดีว่าเสียงเหล่านั้นไม่มีค่าพอจะหยุดยั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า จิตวิทยาของการเมินเฉย ไม่ใช่การแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินแบบเด็กๆ แต่คือการฝึกฝน mindset ให้เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไร้ความหมายในเชิงกายภาพอย่างแท้จริง เมื่อคุณเดินเข้าห้องประชุม แล้วคนเหล่านั้นพยายามใช้คำพูดเหน็บแนม สิ่งที่คุณต้องทำไม่ใช่การสวนกลับด้วยคำด่าที่เจ็บแสบ แต่คือการสบตาด้วยแววตาที่ว่างเปล่าและนิ่งสงบที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันคือการจ้องมองที่สื่อสารว่า ผมเห็นคุณอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยในโลกของผม แล้วคุณก็หันไปพูดคุยเรื่องงานหรือเรื่องสำคัญอื่น ๆ ต่อ ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบปกติ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในสีหน้าของอีกฝ่ายทันทีครับ
ความมั่นใจที่เคยพองโตจากการที่ได้หาเรื่องคนอื่น จะค่อยๆ แฟบลง เพราะเขาไม่ได้รับการตอบสนองทางอารมณ์ที่เขาโหยหามาตลอดชีวิต มนุษย์เรากลัวการถูกเมินเฉย มากกว่าการถูกเกลียดชังซะอีกครับ เพราะการถูกเกลียดชังยังหมายความว่าคุณยังมีตัวตนและมีความสำคัญบางอย่าง แต่การถูกเมินเฉยในระดับที่เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง คือการบอกว่าคุณไม่มีค่า แม้แต่จะถูกเกลียด นี่คืออาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของผู้นำที่ครองตนด้วยความสงบนิ่ง ความลับที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณฝึกฝนศิลปะแห่งความเงียบจนชำนาญ คุณจะเริ่มเห็นความวุ่นวายในใจของคนอื่น เป็นเหมือนฉากหนังที่ไม่มีเสียง คุณจะเห็นว่าการดิ้นรนของเขาคือการสะท้อนถึงปมด้อยที่เขามีต่อตัวเอง เขาอาจจะอิจฉาในความสำเร็จของคุณ หรืออิจฉาในความมั่นคงทางอารมณ์ที่คุณมี ทุกคำด่าทอที่เขาพ่นออกมา จริง ๆ แล้วเขากำลังพูดกับตัวเองในกระจกอยู่ครับ เขาแค่ต้องการใครสักคนมารับหน้าที่เป็นที่ระบายความอัปยศที่เขาแบกไว้ไม่ไหว หากคุณรับช่วงต่อด้วยการโกรธ คุณก็แค่ช่วยแบกความทุกข์นั้นมาไว้ที่ไหล่ตัวเอง แต่ถ้าคุณใช้กลยุทธ์ความว่างเปล่า ความทุกข์เหล่านั้นจะไม่มีที่ไป และต้องสะท้อนกลับไปหาต้นทาง มันจะกัดกินใจของเขาเอง จนเขาเริ่มรู้สึกคลุ้มคลั่ง และเสียการควบคุม ในจังหวะนั้นเองครับที่อำนาจทั้งหมดจะตกอยู่ในมือของคุณอย่างเบ็ดเสร็จ ในฐานะสถาปนิกแห่งความสำเร็จ ผมอยากให้คุณเข้าใจถึงแก่นแท้ของความนิ่ง ความนิ่งไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการแสดงออกถึงพลังที่อยู่เหนือการควบคุมของผู้อื่น ลองนึกภาพพายุที่โหมกระหน่ำใส่หน้าผาที่มั่นคงสิครับ หน้าผาไม่จำเป็นต้องขยับตัวแม้แต่นิ้วเดียว เพื่อต่อสู้กับพายุ มันแค่ยืนอยู่อย่างนั้นด้วยความสง่างาม และมั่นคงในจุดยืนของมัน พายุต่างหากที่ต้องม้วนตัวหายไปเอง เมื่อหมดเรี่ยวแรงลง ความสำเร็จของคุณก็เช่นกันครับ เมื่อคุณมุ่งมั่นสร้างอาณาจักร และพัฒนาศักยภาพของตัวเอง เสียงนกเสียงกา หรือแรงปะทะทางจิตวิทยาเหล่านั้น จะกลายเป็นเพียงฉากหลังที่ไร้สีสัน การเสียเวลาเพียงหนึ่งนาที เพื่ออธิบายตัวเองให้คนที่ไม่หวังดีฟัง คือการสูญเสียโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปหนึ่งนาทีเต็มๆ ซึ่งในโลกของความสำเร็จระดับสูง เวลาคือทรัพยากรที่แพงที่สุดที่คุณมี คุณจะเอาทองคำในมือไปแลกกับขยะที่เขาโยนใส่คุณทำไมล่ะครับ หัวใจสำคัญที่จะช่วยให้คุณทำสิ่งนี้ได้โดยไม่หลุดโฟกัส คือการฝึกฝนสติแบบสโตอิก
การแยกแยะระหว่างสิ่งที่คุณควบคุมได้ และสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณควบคุมความคิดหรือคำพูดของคนอื่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณควบคุมการตอบสนองของเส้นประสาทและหัวใจของคุณได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เมื่อมีแรงสั่นสะเทือนจากภายนอกเข้ามาทดสอบความแกร่งของจิตใจ ให้คุณจินตนาการว่าคุณมีห้องนิรภัยที่ลึกที่สุดอยู่ข้างในตัวคุณ ซึ่งไม่มีใครหน้าไหนสามารถบุกรุกเข้าไปได้ ถ้าคุณไม่อนุญาตให้เขาเข้า จงเก็บรักษาความลับของความสงบนี้ไว้เป็นดั่งขุมทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด ในทางกลับกัน ความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนที่คิดร้ายต่อคุณ คือการที่เขาพยายามทำทุกอย่างแล้ว แต่ชีวิตของคุณยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างสวยงาม ความมั่งคั่งของคุณยังคงเพิ่มขึ้น ความสุขของคุณยังคงเบ่งบาน และคุณยังคงมีรอยยิ้มที่ไม่ได้แฝงไปด้วยความเคียดแค้นใด ๆ นั่นแหละครับคือการแก้แค้นที่เจ็บแสบที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องลงแรงเลยแม้แต่หยดเดียว มันคือชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่เกิดจากการเลือกที่จะไม่เล่นในเกมของเขา จำไว้นะครับว่าอำนาจไม่ได้อยู่ที่ใครเสียงดังกว่า หรือใครมีคำพูดที่คมคายกว่า แต่อำนาจที่แท้จริงอยู่ที่ใครสามารถรักษาความนิ่งท่ามกลางความโกลาหลได้นานกว่ากัน ใครที่สามารถควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้ คือคนที่จะเป็นผู้บงการสถานการณ์ทั้งหมด หากคุณอยากจะเป็นผู้ชนะในระยะยาว คุณต้องมองข้ามการเอาชนะในระยะสั้นๆ ความสะใจจากการได้โต้ตอบคืน อาจจะมีอายุเพียงแค่ ห้า นาที แต่ความภาคภูมิใจจากการที่คุณวางตัวอยู่เหนือปัญหาเหล่านั้น จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต และมันจะสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลของคุณ ให้ดูมีระดับและน่าเกรงขามในสายตาของผู้คน ผู้คนรอบข้างจะเริ่มสังเกตเห็นว่า คุณคือบุคคลที่ไม่มีใครสามารถทำร้ายทางใจได้ง่าย ๆ คุณกลายเป็นภูเขาน้ำแข็งที่ดูนิ่งสงบ แต่มีรากฐานที่ลึกและแข็งแกร่ง เกินกว่าที่ใครจะโยกคลอน ความน่าเชื่อถือของคุณจะเพิ่มขึ้นทวีคูณ เมื่อคุณไม่ลดตัวลงไปตอบโต้เรื่องไร้สาระ นี่คือสิ่งที่แยกผู้นำที่มีบารมี ออกจากคนทั่วไปที่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง นอกจากนี้คุณยังต้องเข้าใจกลไกของความอิจฉาในระดับลึกไปกว่านั้นด้วยครับ ในทางจิตวิทยา คนที่โจมตีคุณ เขากำลังเผชิญกับวิกฤตความมั่นใจอย่างรุนแรง เขารู้สึกว่าเขาไม่มีอำนาจเหนือชีวิตตัวเอง เขาจึงต้องพยายามสร้างอำนาจเหนือชีวิตคนอื่น หากคุณให้การตอบสนองที่เขาต้องการ คุณกำลังช่วยต่อลมหายใจให้พฤติกรรมแย่ๆของเขา
แต่ถ้าคุณหยุดมอบเชื้อเพลิงแห่งปฏิกิริยาลง ความร้อนรุ่มในใจเขาจะค่อยๆ มอดไหม้ไปเอง มันเหมือนกับการที่คุณถอนปลั๊กเครื่องจักรที่กำลังสร้างเสียงรบกวนให้เงียบลงไปในทันที สิ่งที่ตามมาคือคุณจะพบว่าคุณมีพลังงานเหลือเฟือที่จะเอาไปใช้กับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ คุณจะมีสมาธิที่คมชัดขึ้นในการวิเคราะห์ตลาด การสร้าง connection หรือการขยายความมั่งคั่ง ในขณะที่คู่แข่งหรือคนคิดร้ายกำลังง่วนอยู่กับการวางแผนทำร้ายคุณ คุณกลับใช้เวลานั้นในการบินขึ้นไปในระดับที่เขามองไม่เห็นด้วยซ้ำ นั่นคือความหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตที่ผมย้ำเตือนอยู่เสมอ บทเรียนที่ผมอยากให้คุณฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คือการตระหนักรู้ว่า ความโกรธคือบทลงโทษที่เราใช้ลงโทษตัวเองจากความผิดของคนอื่น ทำไมคุณต้องยอมจ่ายภาษีทางอารมณ์ให้กับคนที่ไม่เคยทำประโยชน์อะไรให้ชีวิตคุณเลยล่ะครับ จงใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่เป็นอิสระจากการตัดสินหรือการรบกวนของคนรอบข้าง เมื่อคุณเข้าถึงจุดที่ไม่มีใครสามารถทำให้คุณโกรธได้โดยที่คุณไม่อนุญาต นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่คุณได้กลายเป็นนายเหนือชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การมีเงินล้านในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการมีความสงบทางใจที่เงินร้อยล้านก็ไม่สามารถหาซื้อได้จากใคร
คุณคือผู้กำหนดทิศทางของลม และคุณคือผู้เลือกพิกัดที่จะนำพาสังคมของคุณไป อย่าให้ความขุ่นมัวของน้ำในคลองเล็กๆ มาเปลี่ยนสีของน้ำในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ของคุณ นี่คือกลยุทธ์ของจิตวิทยาที่ย้อนกลับไปทำลายผู้ที่คิดร้ายได้อย่างเลือดเย็นที่สุด มันคือความเงียบที่ตะโกนบอกโลกใบนี้ว่า ผมอยู่เหนือกว่าคุณ และคุณทำอะไรผมไม่ได้ และเมื่อความเงียบนั้นทำงานได้เต็มที่จนถึงขีดสุดของมันแล้ว ผลลัพธ์ที่ตามมาจะพลิกโฉมหน้าความสัมพันธ์ และสถานะทางสังคมของคุณไปตลอดกาล แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศิลปะแห่งการควบคุมอำนาจที่ผมกำลังจะบอกเล่า เพราะเมื่อคุณสามารถควบคุมความนิ่งภายในได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการรู้วิธีขยายอิทธิพลจากความเงียบนั้น เพื่อสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วเราจะมาดูกันว่า เมื่อความสงบถูกเปลี่ยนเป็นพลังขับเคลื่อนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ดึงดูดความมั่งคั่ง และโอกาสที่คาดไม่ถึงเข้ามาหาคุณได้อย่างไรครับ
ในวินาทีที่คุณเริ่มตระหนักว่าเสียงนินทาและแรงเสียดทานรอบข้าง คือสัญญาณของการเคลื่อนที่ คุณจะเริ่มเปลี่ยนสถานะจากเหยื่อ ให้กลายเป็นผู้ควบคุมเกมอย่างสมบูรณ์แบบครับ เพราะในโลกของความสำเร็จระดับสูงนั้น ไม่มีที่ว่างสำหรับคำแก้ตัว หรือการตอบโต้ด้วยอารมณ์ สิ่งลึกซึ้งยิ่งกว่าที่ผมต้องการให้คุณทำความเข้าใจในตอนนี้คือ กระบวนการเปลี่ยนแรงแค้น ให้กลายเป็นเครื่องยนต์มหาศาล คนส่วนใหญ่มักจะติดกับดักด้วยการพยายามอธิบายความจริง ให้คนที่ตั้งใจจะเกลียดคุณฟัง ซึ่งนั่นคือการสูญเสียทรัพยากรที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของคุณไปอย่างน่าเสียดาย ทรัพยากรที่ว่านั้นคือเวลาและพลังงานทางสมอง ที่คุณควรจะเอาไปใช้สร้างอาณาจักรของตัวเอง ลองจินตนาการถึงสิงโตที่กำลังมุ่งหน้าไปยังแหล่งน้ำท่ามกลางเสียงเห่าหอนของฝูงหมาป่ารอบข้าง สิงโตไม่เคยหยุดเดินเพื่อหันมาอธิบายว่าทำไมมันถึงคู่ควรกับการเป็นเจ้าป่า และมันไม่เคยเสียเวลาเห่ากลับ เพื่อให้หมาป่าเหล่านั้นยอมรับในอำนาจของมัน มันเพียงแค่ก้าวเดินต่อไป ด้วยจังหวะที่มั่นคง และสายตาที่จดจ่ออยู่กับเป้าหมายตรงหน้าเท่านั้น เพราะเหนือสิ่งอื่นใด ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือการก้าวไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่เขาไม่สามารถมองเห็นแม้แต่เงาหลังของคุณ นี่คือความเร็วของความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจนคนรอบข้างตามไม่ทัน และไม่เข้าใจ การพัฒนาตัวเองจนถึงจุดที่ระดับชีวิตของคุณ กลายเป็นโลกที่เขาเข้าไม่ถึง คือการดัดหลังที่ทรงพลังที่สุด คุณไม่ได้ชนะเพราะคุณเถียงชนะ แต่คุณชนะเพราะคุณอยู่ในจุดที่เสียงของเขาไปไม่ถึงหูของคุณอีกต่อไป เมื่อคุณยกระดับมาตรฐานชีวิต และฐานะทางการเงินขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าเดิมหลายเท่าตัว ปัญหาเดิมๆที่เคยทำให้คุณเจ็บปวด จะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ดูไร้สาระไปในทันที ความลับของผู้ชนะที่แท้จริง คือการสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับกลุ่มคนที่ฉุดรั้งคุณไว้
ระยะห่างนี้ไม่ใช่เพียงแค่ระยะทางในเชิงกายภาพ แต่เป็นระยะห่างทางปัญญาและวิถีชีวิต เมื่อคุณก้าวข้ามผ่านเส้นแบ่งนี้ไปได้ คุณจะพบว่าความพยายามที่จะดึงคุณลงไปสู่โคลนตมนั้น ไร้ผล อย่าลดตัวลงไปสู้ในโคลน เพื่อให้ตัวเองเลอะเทอะ เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าคุณเหนือกว่า เพราะในขณะที่คุณกำลังสู้กับคนที่ไม่มีอะไรจะเสีย คุณกำลังเดิมพันด้วยอนาคตที่สดใสของคุณเอง จงใช้ความสำเร็จที่จับต้องได้ ขยี้ความสงสัยทุกอย่างให้หมดสิ้นไป โดยต้องเอ่ยปากแม้แต่คำเดียว
เสียงของความสำเร็จที่เป็นตัวเลขในบัญชี หรือคุณภาพชีวิตที่เป็นเลิศนั้น ดังกว่าคำพูดนับพันเท่า ประการสำคัญที่ต้องจดจำคือ คนเหล่านั้นไม่ได้เกลียดคุณเพราะคุณทำผิด แต่เขาเกลียดคุณ เพราะคุณคือภาพสะท้อนของความขี้ขลาด ที่พวกเขาไม่กล้าลงมือทำยิ่งคุณก้าวไปข้างหน้าไกลเท่าไหร่ แสงสว่างจากตัวคุณจะยิ่งทำร้ายดวงตาของคนที่อยู่ในที่มืดมากเท่านั้น ดังนั้น อย่าได้แปลกใจ หากยิ่งคุณประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ แรงต้านจะยิ่งรุนแรงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่หน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปดับแสงคนอื่น เพื่อให้เขาพอใจในตัวคุณ หน้าที่ของคุณคือการเร่งความแรงของแสงสว่างในตัวเองให้เจิดจ้าจนไม่มีใครต้านทานได้ วันนี้คุณต้องตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตอย่างเด็ดขาดแล้วครับ คุณจะยอมเป็นทาสของคำนินทาที่คอยล่ามโซ่คุณไว้กับอดีต และขังคุณไว้ในกรงของความกลัว หรือจะเป็นสถาปนิกที่ลงมือสร้างอาณาจักรแห่งความสุข โดยไม่สนเสียงนกเสียงกาที่คอยรบกวน สถาปนิกที่รู้ดีว่าอิฐทุกก้อนที่เขาวางลงไป คือรากฐานของความมั่นคงในระยะยาว และเขารู้ดีว่าเมื่ออาณาจักรนั้นสร้างเสร็จสมบูรณ์ เสียงนกเสียงกาเหล่านั้นจะเงียบหายไปเองโดยปริยาย เพราะไม่มีใครสามารถคัดค้านความจริงที่ประจักษ์แก่สายตาได้ตลอดกาล ผมอยากท้าทายให้คุณทิ้งคนเหล่านั้นไว้ข้างหลัง ในฐานะบทเรียนราคาแพงที่ช่วยขัดเกลาตัวคุณ จงขอบคุณพวกเขาที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่อยากเป็นคนแบบไหนในอนาคต และจงขอบคุณพวกเขาที่เป็นแรงผลักดันให้คุณอยากก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นไปอีกระดับ จำไว้ว่าเพชรแท้นั้นถูกสร้างขึ้นภายใต้แรงกดดันมหาศาล และอุณหภูมิที่ร้อนแรงที่สุด หากไม่มีแรงกดดันเหล่านั้น มันก็เป็นเพียงแค่ฐานก้อนหนึ่งที่ไร้มูลค่าในสายตาโลก ชีวิตของคุณในตอนนี้ก็เช่นกัน หากคุณกำลังเผชิญกับแรงเสียดทานที่รุนแรง จงรู้ไว้ว่าคุณกำลังถูกหล่อหลอมให้กลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและหายากที่สุด จงก้าวออกไปใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด จนพวกเขาทำได้เพียงแค่มองดูคุณจากที่ไกลๆ มองดูคุณด้วยความสงสัยว่าคุณผ่านจุดนั้นมาได้อย่างไร โดยที่ไม่มีแผลเป็นแห่งความพ่ายแพ้ และมองดูคุณด้วยความเสียดายตลอดไป ที่ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยมีโอกาสเดินเคียงข้างคุณ แต่กลับเลือกทำลายมัน ความรู้สึกผิดหวังในใจของพวกเขา คือบทลงโทษที่รุนแรงที่สุด ที่คุณไม่ต้องลงมือทำเอง
ในขณะที่คุณกำลังจิบกาแฟอยู่ในที่ที่สงบสุข และรายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกับคุณ
คนเหล่านั้นจะยังคงติดอยู่ในวังวนเดิมๆ และคุยเรื่องเดิมๆ ที่ไม่มีวันพัฒนาชีวิต ความแตกต่างระหว่างคุณกับพวกเขาจะชัดเจนจนต้องไม่มีการเปรียบเทียบใด ๆ อีก นี่คือความหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้ชนะในเกมชีวิตที่ยาวนาน เราไม่ได้แข่งเพื่อเอาชนะใครในระยะสั้น แต่เราแข่งเพื่อสร้างความเป็นเลิศในทุกมิติของตัวเราเอง เมื่อคุณโฟกัสที่การเติบโตภายในจนแข็งแกร่งดั่งภูเขาหิน พายุอารมณ์หรือคำพูดถากถางใด ๆ ก็ไม่สามารถทำให้คุณสั่นคลอนได้แม้แต่นิดเดียว ความสงบนิ่งของคุณจะกลายเป็นอาวุธที่น่าเกรงขามที่สุดในสายตาคู่ต่อสู้ เพราะเขาจะเริ่มตระหนักว่าเขาไม่มีอำนาจเหนือจิตใจของคุณอีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับคนที่หวังร้ายต่อคุณอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ สิ่งที่ผมอยากให้คุณยึดถือไว้เป็นหลักยึดเหนี่ยวในใจคือ ความซื่อสัตย์ต่อความฝันของตัวเอง อย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงเรียกในใจของคุณ ที่บอกว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ จงใช้ความสำเร็จเป็นเครื่องพิสูจน์ และใช้ความสุขเป็นรางวัลนำทางชีวิต เมื่อคุณไปถึงจุดยอดของภูเขาแห่งความสำเร็จที่คุณสร้างขึ้นเองกับมือ คุณจะมองลงมาข้างล่างด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาต่อผู้ที่เคยทำร้ายคุณ เพราะในตอนนั้นคุณจะเข้าใจว่าแรงผลักเหล่านั้นเองที่ส่งคุณขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ จงก้าวต่อไปในเส้นทางที่ถูกต้องด้วยความมั่นใจและสุขุมนุ่มลึก อนาคตที่รุ่งโรจน์และอาณาจักรที่มั่งคั่งกำลังรอคอยให้คุณไปครอบครองอยู่ครับ โลกใบนี้ใจดีกับคนที่กล้าหาญและชัดเจนในเจตนงของตัวเองเสมอ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า คุณคือหนึ่งในคนส่วนน้อยที่จะสามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ จงออกไปแสดงให้โลกเห็นว่า ผู้ชนะที่แท้จริงเขาวางตัวอย่างไร และจงให้ชีวิตของคุณเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับผู้ที่กำลังเดินตามหลังมา ชัยชนะครั้งนี้เป็นของคุณตั้งแต่วินาทีที่คุณตัดสินใจที่จะไม่ลดตัวลงไปสู้แล้วครับ จงรักษาความสง่างามนี้ไว้ และก้าวไปสู่ความรุ่งโรจน์ที่คุณคู่ควรอย่างภาคภูมิใจ